สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อ1ลูกครึ่งควบ2ครับลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมนิวคาสเซิลโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปปัญหาสภาพความพร้อมก็เป็นนักเตะพวกเขาหน้าเก่าๆในเกมรับเช่นเคยนะครับส่วนแนวรุก3ประสานในแดนหน้าก็ยังอยู่กันครบมาเน่ซาร่าฟิมิโนหรือแม้แต่กระทั่งเดียโก้โชต้าก็ยังพร้อมลุยทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของสตีฟบรูซสภาพทีมนั้นก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับแถมจะต้องเช็คความพร้อมของตัวแบกของทีมในเวลานี้อย่างอแลงแซงแม็กซิแมงที่บาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่แล้วอีกด้วยดูแล้วเกมนี้นิวคาสเซิลพักหลังกระเตื้องขึ้นมาเยอะก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าเกมที่แล้วแม้ว่าจะชนะมาได้ก็จริงแต่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับขนาดคู่แข่งเล่นกัน10คนตั้งแต่ครึ่งแรกก็ยังเล่นไม่ค่อยประทับใจเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ดูแล้วด้วยคุณภาพและองค์ประกอบแล้วหงแดงน่าจะลุ้นคืนฟอร์มได้อย่างแน่นอน ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยหงแดงลิเวอร์พูลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลเปิดบ้านตบนิวคาสเซิล 3-1 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบเชลซีราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซีโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยเพิ่งจะพาทีมนั้นบุกไปพลาดท่าในเกมที่แล้วต่อนิวคาสเซิลนะครับแถมยังต้องเสียนักเตะในเกมรับอย่างเครกดอสันให้กับโทษแบนจากใบแดงในเกมที่แล้วและตัวหลักของทีมที่ยังเจ็บอยู่ก็มีดีแคลนไลท์กับมิเคลอันโตนิโอที่ยังเจ็บอยู่ส่วนทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลพาลูกทีมนั้นเก็บมาได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นในเกมล่าสุดแบบรูปเกมน่าเกลียดซึ่งพวกเขานั้นโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยนะครับและทำให้ผลงานตลอด3เกมหลังสุดกับทุกรายการชนะมาได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นดูแล้วเกมนี้เป็นศึกแย่งพื้นที่อันดับ 4 เพื่อโควต้าบอลยุโรปโดยตรงอยู่แล้วแถมมีคะแนนเท่ากันด้วยนะครับซึ่งมองแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่น่าจะมีลุ้นเก็บแต้มได้เพราะทีมเยือนช่วงหลังผลงานก็ยังไม่นิ่งดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นแบ่งแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้าถิ่นทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเวสต์แฮมยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 ต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตันราคาต่อรองเปิดมาที่ไบรตันต่อครึ่งควบลูกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามบรามอนเลนต้อนรับการมาเยือนของทีมไบรตันโดยเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ภายใต้การนำทีมของพอลแฮกคิงบอตตันพาทีมนั้นการันตีการตกชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับดังนั้นโปรแกรมอีก6เกมที่เหลือรวมไปถึงเกมนี้ก็เล่นกันแบบไม่กดดันอะไรแล้วทางฝั่งไบรตันภายใต้การนำทีมของเกรแฮมพอตเตอร์วันนี้จะไม่มีเบนไวท์ที่ติดโทษแบนจากเกมนัดที่แล้วที่พวกเขานั้นเสมอกับเชลซีมาได้นะครับทำให้ผลงานของไบรตันตลอด5เกมหลังสุดนั้นแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้นดูแล้วเกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนาทีนี้ไม่เอาอะไรแล้วนะครับเพราะตกชั้นไปแล้วประกอบกับไบรตันผลงานยังดีมาต่อเนื่องประกอบกับเกมนี้ก็ยังไม่การันตีการรอดพ้นจากการตกชั้นนะครับดังนั้นเกมนี้น่าจะผ่านได้สำหรับไบรตัน ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยไบรตันสกอร์ที่คาดไบรตันบุกตบเชฟฟิลด์ 0-1 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลยและถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยจัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน